ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop มีบริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับคนดูอยู่กับผม พี่เสกฮิปโปเซิร์ฟเวอร์ 682 วันที่ 34 วันนี้โซนิก UR เข้าเป็นที่เรียบร้อยคนดู ใครจัดบ้างฝากเม้นบอกเลยนะ พี่เสกก็ไปคิดมาละ เดี๋ยวไปซื้อตัวดำก่อนครับ วันนี้ตัวดำเข้านะ จริงๆเข้าตั้งแต่เมื่อวานละ อ่ะ ซื้อหมดเลย ปึ๊บ 69 ใบ แล้วก็ซื้อตัวอาวุธครับคนดู สำคัญเลย อีก 2 อันครับ ปึ๊บ 40 ใบแล้ว เราขาดอีก 30 เพื่อเอาโบลอส UR บวกครับ อาวุธนะ จริงๆอ่ะ เรามีตรงนี้อีก 10 เป็น 80 ผมก็ไปนั่งคิดแล้ว คือถ้าเติมเพิ่มอ่ะประมาณ เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าเอาชัวร์ใช่ไหม กดแพ็คนี้ 3 ครั้ง อ่ะ เป็นเท่าไหร่ละ 80 บวก 60 เป็น 140 ละ อันนี้ 20 ใบ 160 มันก็ คือแพ็คสเต็ปมันไม่ค่อย มันเป็นแพ็คเสี่ยงอ่ะคนดูผมเลยไม่ค่อยอยากจะจัดเท่าไหร่ เป็นว่าผมน่าจะข้ามนะครับ ก็ใครที่จัดก็ฝากเม้นบอกเลยนะว่าโดนกันไปกี่ใบนะครับ ใครโดนแบบการันตีไหมอะไรเงี้ย แล้วก็พี่เสกมันถึงด่านที่ 57 ดู นี่ไง ดูครับ โอ้โห อุ้ย ตอนนี้มี 60 อันแล้วอะ อุ้ย ของดีจัดเลยคนดู คิตามายา โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อุ้ย ไม่พอ ไม่พอ โอ้โห อ่ะ ปลด รับมาก่อนครับ รัวๆครับ โอ้โห ขาดหนึ่ง ผมไม่เคยขาดหนึ่งเลยนะ อ่ะ ตีมา แล้วก็วันนี้เราจะมาสุ่มตั๋วม่วงกันนะครับคนดู เราจะมาสุ่มเอาเกียร์โลมาเล่นทีมรองแล้วก็บทพลังให้เกียร์โล UR ในอนาคตด้วย อันติใบอ่ะ โอ้โห ของดีจัด ของดีจัด ขออนุญาตส่งภาพให้ทุกคนก่อนนะครับ นี่รหัสพิเศษ เดี๋ยวผมพาไปดูรหัสพิเศษที่ผมเล่นมาเป็นสายฟรีตั้งแต่วันแรกๆอ่ะ ก็มีน้องในซับในสมาชิกรับช่วงต่ออยู่นะครับตอนนี้ อัปเดตหน่อยเว้ย อ่ะ มอบรูปให้น้องสักพักพี่ครับผมไม่ได้ขอครับพี่ โทษทีน้อง พี่ทำภารกิจลับเว้ย นี่ไงภารกิจลับมาละ 50 ใบได้ตั๋วม่วง 5 ใบอ่ะ อันนี้ได้ 5 ใบตัวแดง โอเค เติมสะสม เราน่าจะไม่เอาครับสำหรับ Sonic UR นะ แล้วก็ผมมีเปิดอันนี้ด้วย การ์ดบัฟ3ใบอ่ะ นั่นลั่นเลยคนดู เวลไหนเวล4เลยเหรอ แผงฉีกขาดอันนี้ดี เดี๋ยวผมพาไปอัปเดตพลังของ พี่เสกฮิปโปนะครับ เซิร์ฟเวอร์สายฟรีนี่ PPSZ add ไปได้ครับ นี่กดไลค์ให้90ไลค์ละ ก็เขาปลุกมาเป็นตัวนี้ ดาร์กชาย เมลสกาดอุ้ยเลือกได้ดีมะ เลือกดีนะ อันนี้แบกปีศาจคู่กัน เดี๋ยวดาร์กชายก็มีการโลมาแบก อันนี้เลือกดีนะครับ อันนี้คม คมเลย แล้วแบบของดองโคตรเยอะนะหันเนี้ย คืออันเนี้ยเป็นเกือบ200ใบบางของผมดองไว้โคตรดีอ่ะ ผมบอกเลย แต่มันก็ นะครับ ก็รออนาคตก็ถือว่า รอกาโร่มาเลยรหัสนี้น่าจะเฉิดฉายอยู่ โซนิก5ดาวด้วยเหรอ สุดนะ ปั้นสุดนะ โอเค มาผมพามาดูก่อนนี่ก่อน อันนี้รับมาแล้วเนาะ อีก อุ้ย พรุ่งนี้ อุ้ย พรุ่งนี้ใครรอกาโร่บ้างเนี่ย เฮ้ย อุ้ย ผมว่ามีคนไม่นอนวันเนี้ย ผมว่ามีคนไม่นอน ผมว่าเราจะตี 4แน่เลย แล้วก็มีคนบิดไป 2-3 คนนะครับสำหรับเพื่อนพิเศษนะ ตอนนี้ก็เพื่อนว่างอยู่ครับ ตอนนี้คนนี้ก็ ออนไม่ออน1วันนะครับ รอดูก่อนว่าเขาจะเข้ามาไหม ก็ช่วงนี้ก็เป็นแต่คนบิดนะครับ ไปเซิร์ฟใหม่เดี๋ยว เซิร์ฟ700พิเศษเดี๋ยวแวะๆไปนะคนดู แวะไปสุ่มสัก4 ID อะไรเงี้ย spoil ไว้ก่อนเลย โอเค มา เข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่าคนดู ผมล็อกเป็นเกโรนะครับ เอามาเล่นทีมรอง ใบแก้ทางราชาทะเลหรือแก้ทางเมทัลไนท์ได้ครับ ตอนนี้ ก็คือมันก็เก่งอ่ะ มันอยู่ทีเดียวกันอ่ะ แต่ถ้า ตีบอสราชาทะเลลึกก็เก่งกว่านะ เพราะว่า มันมีไล่โจมตีให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ผมเอามาปลดพลังไง คือ win-win น่ะ ได้ทั้งเอามาเล่น ได้ทั้งมาปลดพลังให้เกียโร UR ในอนาคตด้วย นะครับ ปลดไปก็ไม่เสียหาย โอเค 30 บาทการันตี ทุกคนพร้อมยัง ไป ผมขอ3ทองอะ ทองละ10กระตุกสีทองแน่นอนคุณดูรหัสนี้ไม่มีกระตุกสีม่วงแน่นอน โอ้โหทองแรกมา โอ้โห กี่ทองวะน่ะ โอ้โห บางครั้งก็ต้องออกกำลัง โอ้ ใครวะ ผมรู้เลยว่า ไอ้แทงท็อป ไอ้แทงท็อป เอ้ย ไม่ใช่ อุ้ย ไอ้ปู่แบงค์ป่ะ นี่มันอาจารย์กาโร่นี่หว่า โอ้โหเด้งเยอะมากเอ้ยเอามาปลด figure ดีนะอันนี้คม เฮ้ย ฮะสองทองเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับดวงพี่เสกเนี่ย คือมันจะดวงดีเกินไปแล้วอ่ะ เอ้ยสองทองเว้ย ลูกแก้วหินอะไรเนี่ยครับคนดูผมว่าผมพร้อมทำการเกียร์โลเลยเนี่ย หินปีศาจอู้หูหนึ่งอัน หนึ่งอันนะซื้อแรกอันนี้อีก100อีกหนึ่งอันสองอันละอ่ะ สามโอ้ไม่พอ ผมมีสามป่ะ คือมันก็มีวิธีได้อยู่เลยนะนี่ไงอ่ะฮะ อ๋อนี่ไง200 บาทนี้ โอ้โห อันนี้คุ้มนะคนดูเนี่ยอันนี้คุ้มใครที่แบบ สนใจก็จัดกันได้ครับ279ได้กล่องอันนี้1อันนะครับแต่ถ้าเกิดผมสุ่ม220ใบนะครับผมมีกี่ใบเอ่ย กิจกรรมสุ่มนะครับอยู่ไหนเอ่ย อัญเชิญมีรางวัลนะครับ220ใบจะได้อันนี้อีกหนึ่ง เราจะไม่ต้องเติมนะครับ ตอนนี้เรามี135ขาดอีกประมาณ85ใบ ไม่ต้องรีบแล้วกันคนดูเดี๋ยวออกอีก คือผมไม่ต้องคิดเยอะเลยเดี๋ยวมันออกอีกครับรอบนี้ขอ3ทองไปให้โลกมันรู้ว่าพี่เสกฮิปโปมาแล้วเอากดดิ มาเร็ว ขอ3ทองไปครับจบ ฮึบ ข้ามเลยครับรอบนี้ไม่รู้ด้วยว่าได้อะไร โอ้2ม่วงไม่มาโอ้3ม่วงเฮ้ยมันให้3ม่วงว่ะ ขอ3ทองมันให้3ม่วงว่ะคนดู 70/80 แล้ว มีคนสุ่มไป130ใบไม่ได้โซนิกนะครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้ครับ พี่เสกขออนุญาตสุ่มเกียร์โลครับถ้าเกิดหลุดเลทเรียกพี่เสกว่าไอ้ไก่ได้เลย เพราะวันนี้พี่เสกมาจริง ดูจาก2ทองไปเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะคนดู กระตุกไหมไม่กระตุกไว้เฮ้ยแม่ง อาจจะเป็นแบบไม่กระตุกเพราะมันเป็นลูกแก้วไงคนดู1ลูกแก้วครับ ปูมนั่นไง เอ้ย นาฬิกาปลุกโทษดีครับคนดู คนดูดูเอาครับ มันคือตัวอะไรครับเนี่ยมันทำไมมันตามันใหญ่ๆอะครับคนดู หลุดเลทอะไม่มีคำว่าหลุดเลทจากไอดีพิเศษครับจำไว้เลยแค่นั้นแหละ อารมณ์ดีเว้ย อารมณ์ดีเว้ยใบตึงๆเอามาเล่นทีมรองนะครับทีม3โอ้โห เล่นคู่กับเมลสไก่นะครับ โอ้พลังพี่เยอะนี่หว่า โอ้พลังเยอะนี่หว่าอ๋อ ไม่เยอะไม่เยอะ อีก16ใบเก็บไว้ก่อนนะคนดูคือแบบ เอ้ยมาอันนี้ต่อมา ลืมอันนี้ไปได้ไงเนี่ยการรับพิเศษป้องกันเว้ย ต่อสู้เฮ้ยของ HP เถอะนะครับถ้าได้คือคลิปนี้โคตร perfect เลย คนดูครับ พี่เสกได้อะไรคนดูอ่านให้พี่ฟังหน่อยครับ โทษทีล้อเล่นหยอกฮึบ โอ้โหยัดเคป้องกันแน่เลยเฮ้ย เกมฮึบ เทคนิค ให้ใครไม่มีให้ใครเลย ขอเป็นโจมตีแล้วกันเทคนิคมันไม่ค่อยมี HP อ่ะฮึบ สวย โอ้ยสวยจัด สวยจัดสวยจัดจัด โอ้โหขอให้ตามนั้นนะคนดู ขอซ้ายไปขวาขวาขวาไปซ้ายอ่ะตอนเนี้ย คือมาให้อย่างเดียวเลยอ่ะใส่ไปก่อนดีครับ การ์ดบัฟทองชิ้นแรกของกาโร่คนดูผมหามานานมาก อัพไปครับ เหลือนี้ครับคนดูป๊อก HP มันยังไม่มาครับ งงจัดเลย เฮ้ยเอ้า เฮ้ยขโมยมันมาแล้วเหรอโทษทีครับคนดู ลืมมอง มาตอนไหนวะเนี่ย อันนี้เอา HP ธรรมดาไปนะน้องชาย มีโบนัส HP ไหม ไม่มีเอา HP ธรรมดาไป อ่ะรองเท้าบูทไป ความเร็วผมยังไม่มีเหรอ แปลกนะ ความเร็วสีทองยังไม่มีเลยยังไม่ครบเลย ไม่เป็นไรเราได้เกียร์โลแล้วคนดูอ่ะปาไปดู เฮ้ยผมมีร่างแรกปะวะ ผมมีร่างแรกปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดีนะไม่ซื้อมา คือมันก็ปลูกตอนนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิด เกโร UR มามันก็ต้องมีให้สุ่มอยู่แล้วมันก็น่าจะได้อยู่แล้วคนดู ก็คือเราอาจจะได้เล่นตอนนั้นนะครับ อาจจะเล่นทีมรองตอนนั้นก็ถือว่าเอามา เล่นก่อนเอามาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเกมเอาออก <laughs> ไม่มีเอาออกไม่มีเอาออกเฮ้ยคูณ2อันนี้คนดูอย่าลืมไปเคลียร์ให้หมดเลยนะ ซื้อไอเทมเป็นครั้ง6ครั้งเคสวิจัย6ครั้งสำเร็จฝึกฝน8ครั้งอยู่3วันโอเคเดี๋ยวค่อยทำครับ ขี้เกียจอ่านนะ ก็นั่นแหละ ก็ได้เกโรมาเป็นที่เรียบร้อยครับคลิปนี้นะครับคนดู ก็ ไม่มีร่างหนึ่ง อาจจะไม่ได้ปลุกเร็วๆนี้แหละอาจจะได้ปลุกตอน เกโร UR มานะครับ ปลดพลังตอน เดือนหน้าก็เอาเป็นด้วงแล้วกัน ด้วงรอคิวเลยเด้อ อู้แต่วันนี้คุ้มนะคนดูเพราะว่าได้หินปีศาจมานึงอ่ะ คือหินปีศาจคือแบบไม่คิดว่าจะได้จริงๆสุดท้าย ได้มาพร้อมไอ้ปู่แบง แสดงว่าผมจะเปิดอย่างนี้ได้แล้วดิ เนี่ยผมเก็บไว้เนี่ยนี่ไง วัคซีนแมนมาแล้วครับ ว้าว พี่พบมาท้าฝีมือกับข้าเหรอ ฉีกสะบั้นวัคซีนแมนครับตัวนี้ สวย อ่ะรับมาอีก10 ใบอ้าวไม่ขึ้นเหรอ อีกใบหนึ่งอ่ะ อ้าวตัวแดงผมไม่ขึ้นแล้วเหรอ มันตัน30เหรอครับตัวแดงอ่ะ แอดมาเรื่อยๆเลยครับโอเคผมรับหมดนะ ก็พยายามอย่าบิดกันนะคนดูอยู่เป็นเพื่อนพิเศษก่อนเด้อ ใครที่บิดก็ เข้ามาดูได้ว่าอนาคตต้องทำไงบ้างนะครับรหัสตัวเองจะได้ไม่พังนะครับคนดูพรุ่งนี้ผมจดไว้78ผมก็จะได้ปลดศูนย์กันนะครับอันนี้แหละคือตัวดันพลังเลยล่ะ ผมซื้อมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ผมเหลืออีก600ผมจะซื้ออันนี้ครับ10ใบครับแล้วก็ กาโร่ครับอีก900แล้วก็อันนี้ครับแล้วก็อันนี้ครับแล้วก็อันนี้คือ เราเหมาได้หมดอะ คือผมเหมาได้หมดเลยอะเกือบหมดอะคนดูอันนี้ในเนี้ยคือเกมแจกเยอะมาก อันนี้ก็แบบได้ของเยอะแยะเลย แล้วก็อีกไม่กี่วันได้กาโร่ครับคือ ก็ ID นี้น่าเป็น ID หลักพิเศษแหละแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้เติม
ヒーローをやっているものだ。
อาจจะไม่ได้เติมหนักนะครับก็เป็น ID แบบเล่นชิวๆเติม โฆษณาไปพิเศษก็ตัดสินใจละ เพราะว่า ถึงเราเติมไปมันก็ อยู่ประมาณนี้แหละเราสู้ top 1ไม่ได้อยู่ดีนะครับ top 1เขา bug ไปแล้ว เขาเวอร์ไปแล้ว ก็รอเกโร UR นะครับแล้วก็รอโบลอส2ตัวนี้นะครับสำหรับ ID พิเศษนะตอนนี้มีตัวดำอยู่ที่80 69นี่หว่า69ใบครับ โอเค ลูกแก้วเกโรมาสวยเลย มาผมพาไปซื้ออะไรต่อไหมผมพาไปดูแป๊บ อยากได้ skin กาโร่นะ พร้อมเอาแล้วอะไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วคนดู ก็อย่าลืมไปซื้อตัวดำนะครับสำคัญสุดเลยตัวดำนะ เดี๋ยวเอาไปสุ่มตัวแดงหมดนะคนดู ตัวดำแล้วก็อาวุธ ตัวอาวุธนะครับแล้วก็อันนี้ผมว่าจะซื้ออยู่นะ อันนี้ไม่น่าซื้อครับ ซื้อนี้ นะครับ อ่ะจัดมาเลยแล้วกัน ได้มา24เศษถือว่า โอ้ วันหนึ่งได้2อ่ะ10วันได้20 12วันอ่ะ ประหยัดไป12วันอ่ะเราจะได้เอาตัวเอา เวลาไปปั้นพวกด้วงอย่างเงี้ยก็ได้คนดูด้วงกาโร่ด้วงต่อ นะครับสำหรับอันนี้นะ อ่ะปลดไป 1,800 เดี๋ยวเราซื้ออีกอันนั้นอีก30นี่ในกิจกรรมคานิวาลอีก30อันนะครับ930อัน โอ้อีกใกล้ได้5ดาวแล้วคนดู ชิวชิวชิวสวยเลยครับ5ดาวตัวแรกน่าเป็นกาโร่หรือว่าเป็นตัวลูกกระจอก อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน มาอัปเดตพลังกันท้ายคลิปคนดูไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาสุ่ม ตั๋วม่วงให้ดูแล้วกันผมอั้นมานานแล้ว ก็ ดีนะที่แบบผมตัดสินใจไม่สุ่มอ่ะเพราะว่า ผมมีลางสังหรณ์มันจะมีพวกลูกแก้วใหม่นะแบบ ที่ผมคิดนะจะมีแบบลูกแก้ว ตัวที่ไม่มีอ่ะเข้ามาหมดเลยแต่สุดท้ายเข้ามาตัวเดียว เกมอาจจะทำแบบเข้ามาเดือนละตัวหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะสำหรับเกโลนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับเกโลมันก็ อันติใบได้ครับใครที่เบื่อ ทะเลลึกแต่ว่าผมแนะนำให้ทะเลลึกก่อนนั่นแหละเพราะว่ามันตีบอสดีครับ มันมีไล่โจมตีแบบเอาไว้ตีบอสให้กาคู่กับกาโร่เนี่ยแล้วไล่โจมตีกาโร่ก็ตี2ครั้งก็ดีกว่านะคนดู แต่นี้ผมเอาปลดพลังด้วย ก็ win-win ไงปลดพลังเกโร UR แล้วก็เล่นทีมรองได้ด้วย ก็เล่นดีครับถือว่า win-win ผมนี้อยู่อันดับ7พันหนานที่7ตัวละครที่7โอ้โหกิวที่6ดีนะไม่กิวไม่ที่7ด้วยเลขตองสวยเลย ผมน่าจะขึ้นที่6ได้อยู่ครับ ผมไม่ขึ้นหรอก ดองไว้ก่อนคนดูเดี๋ยวดองพลังไว้ก่อนก็ได้ คือถ้าเกิดว่า78พลังมันจะเด้งเลยนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครแบบ เนี่ยอาจจะคนนี้อาจจะเด้งไปแล้วนะครับอู้ ผมเจอคนมีโซนิกแล้วครับ ความเร็ว610อ่ะตัดมันที่ความเร็วพิเศษเท่าไหร่ ความเร็วพิเศษ469เองก็ดู คือมันห่างกันเป็นร้อยอ่ะ โอ้โห สุดนะใครที่แบบข้าง PVP ต้องแบบ ชอบ PVP นะครับจัดได้ลองดูอุ้ยผู้แบงค์สวย อันนี้ดีเลยปลดฟิกเกอร์ได้ครับ เวล10ใช้ตัวละคร5ดาว3ตัวอ๋อผมมี5ดาวตัวหนึ่งแล้วนี่หว่าใครวะ น่าจะจีนอสปะ เอ้ย ขอดูก่อนมีสีม่วงหรือเปล่า เดี๋ยวหลังไมค์ค่อยไปกดแล้วกัน อย่าลืมมากดกันด้วยคนดูปาร์ตี้นะ ก็ประมาณนี้แหละ พี่เสกก็มาแจ้งข่าวข่าว ก็ อยากจะบอกคนดูว่า คามุย